สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพายในช่อง The Helper อีกครั้งนะคะ วันนี้เปิดตัวมาด้วยต้นไม้ต้นนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นสายต้นไม้น่าจะรู้จักเสน่ห์จันทร์นะคะ ต้นนี้เรียกว่าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ ก่อนหน้านี้จริงๆก็อยากได้อยู่นะคะ แต่ลักษณะก็คือต้นหนึ่งหลายพันทีเดียว ก็เลยยังไม่ได้ซื้อจนตอนนี้ราคาลงมาเหลือเป็นหลักร้อย พายก็เลยได้สอยมาต้นหนึ่งค่ะ วันนี้พายจะพาไปเปลี่ยนดินในกระถางกันค่ะ มาดูวิธีการและสูตรดินที่เปลี่ยนยังไงให้แตกหลอดใบได้ทุกสัปดาห์ค่ะ วิธีการหาต้นไม้ของพายนะคะ พายก็จะเข้าไปที่กลุ่มเพจ Facebook นะคะ คนรักไม้ด่างค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเสิร์ชหาเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ เราก็เลื่อนๆไถๆจนมาเจอต้นนี้ค่ะ เราก็ทักพี่เขาไปนะคะ ตาม Facebook ที่ให้ไว้ค่ะ พี่ขออนุญาตพี่เขาแล้ว พี่เขาบอกว่าสามารถเปิดเผยได้ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการจ่ายเงินแล้วพี่เขาก็จะส่งมาแบบนี้ค่ะ พายได้ต้นนี้มาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ดูลักษณะการแพ็คนะคะ ราคาหลักร้อยแต่พี่เขาแพ็คมาหลักพันมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ยังสดอยู่เลยนะคะ อาจจะมีสลดบ้างนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ต้นไม้แล้วเราจะเอาไปวางในตำแหน่งที่เราจะวางเป็นการถาวรค่ะ โดยจะวางไว้ตำแหน่งนี้ประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ อย่าลืมแกะพลาสติกที่หุ้มกระถางออกด้วยนะคะ โดยที่ตรงตำแหน่งนี้พายก็ได้วางเสน่ห์จันทร์เงินอยู่ก่อนแล้วค่ะ ก็สวยงามงอกงามดีเหตุที่เอาเขามาวางก่อนเพื่อให้เขาปรับกับสภาพสิ่งแวดล้อมแสงแดดได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเรามาเตรียมกันนะคะ เราจะใช้ใบก้ามปูค่ะ เอาไปตากแดดให้แห้งนะคะ เกรียมค่ะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง แดดค่ะ พอเราบี้มันจะแตกเป็นขุยแบบนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ
ค่ะ
เราจะเตรียมกระบะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราต้องเอาน้องหมาออกไปก่อนนะคะ ขอเชิญค่ะพี่ยุเอาละค่ะ เราก็เอาใบก้ามปูที่เราได้ตากแดดไว้จนเกรียมแล้วนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ มันจะมีความกรอบแล้วก็มาบี้ให้แหลกแบบนี้ค่ะ บี้จนได้ปริมาณที่ต้องการนะคะ เราอาจจะเลือกเศษของพวกเอ่อก้านออกนะคะ แล้วก็นี่เอาที่เป็นผงละเอียดดีๆนะคะ แบบนี้ค่ะ จริงๆพวกก้านนี้จะใส่ผสมลงไปก็ได้นะคะ แต่ตอนเราบี้มันจะแทงมือเราค่ะ วันนี้จะตวงด้วยแก้วน้ำนะคะ ใช้ใบก้ามปูบีบละเอียดสองส่วนค่ะ ใบก้ามปูเนี่ยจะช่วยให้ต้นไม้ออกสีได้ดีนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นเพอร์ไลท์หนึ่งส่วนค่ะ ตัวเพอร์ไลท์จะช่วยเรื่องการร่วนซุยและการระบายน้ำได้ดีของดินค่ะ
คุณ
จากนั้นสัดส่วนต่อไปจะเป็นพัมมิดค่ะ หรือหินภูเขาไฟหนึ่งส่วนค่ะ ไอ้เจ้าพัมมิดเนี่ยนะคะ เขาจะช่วยอุ้มน้ำได้ดีแล้วก็ช่วยดินโปร่งด้วยค่ะ ได้สองทางเลยค่ะ ส่วนผสมต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนธาตุอาหารค่ะ พายจะใช้ปุ๋ยคอกหมักสูตรอาจารย์ลุงค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจวิธีการทำ พายแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ หนึ่งส่วนค่ะ ถ้าใครไม่มีก็จะใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้เหมือนกันค่ะ
แต่หลายๆคนแนะนำว่าปุ๋ยมูลไส้เดือนทำให้กัดสีได้ช้ากว่าค่ะ
จะได้ดินปลูกที่ค่อนข้างโปร่งนะคะ แต่ยังอุ้มน้ำได้อยู่นะคะ จากพัมมิส แล้วก็จะมีพวกดินด้วยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเอาต้นไม้ที่เราได้วางทิ้งไว้ สอง สัปดาห์กับแดดที่เราคิดว่าเราจะวางไว้ตรงนั้นนะคะ จะสังเกตว่าตอนแรกเราได้มาสี่ใบกับหนึ่งหน่อเนาะ ตอนนี้ใบตรงกลางก็คือโตแล้วนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการย้ายกระถางกันค่ะ กระถางที่เราจะย้ายในวันนี้นะคะ จะใหญ่กว่ากระถางเดิมประมาณ สองถึงสาม เท่า เราจะไม่ใช้ขนาดที่ใหญ่มากเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้รากเน่าได้ค่ะ นี่เทียบกันให้เห็นนะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็เติมกากมะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้วอย่างน้อยสองคืนลงไปที่ก้นกระถางจากนั้นเติมดินลงไปในก้นกระถางนะคะ
ค่ะ
ประมาณหนึ่งในสามส่วนค่ะ วิธีการเอาออกจากกระถางนะคะ ทำมือเป็นรูป สองนิ้วสู้ตายค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปให้ต้นอยู่ระหว่างนิ้วของเรานะคะ แล้วก็คว่ำลงค่ะ หลังจากนั้นก็จะได้ต้นออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ
สังเกตว่าดินเดิมของเขาก็ค่อนข้างโปร่งค่ะ ก็จะเป็นกากมะพร้าวกับเพอร์ไลท์นะคะ หลังจากนั้นเราวางลงไปค่ะ พยายามอย่าให้ดินแตกนะคะ เพราะรากจะกระทบกระเทือนได้ค่ะ เติมดินปลูกที่เราได้เตรียมไว้จนเต็มค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ ทำการเติมดินที่เหลืออยู่จนเต็มกระถางค่ะ กดเบาๆสักสองทีค่ะ
ก็จะได้กระถางที่ ดินระบายน้ำดีเวอร์ แล้วก็ใบสวยสับแบบนี้ค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด ห้า ใบด้วยกันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาเตรียมในส่วนของจานรองค่ะ จานรองนะคะ เราจะใช้จานรองธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่เอาถ่านเนี่ยวางไว้ก่อนนะคะ เพื่อว่าตอนที่รากเขายังเดินไม่ดีเนี่ยค่ะ ตัวก้นกระถางจะไม่ได้แช่ในน้ำจนมากเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าเปียกแฉะในตอนที่รากยังเดินไม่ดีเนี่ย มีโอกาสที่มีปัญหารากเน่าได้ค่ะ นี่คือตำแหน่งที่เราจะมาวางนะคะ เป็นตำแหน่งใกล้ๆกับที่เราเคยวางเสน่ห์จันเงินอยู่แล้วค่ะ จะเป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงชายคาหน้าบ้านนะคะ ซึ่งจะได้รับแสงสว่างอยู่ พอสมควรค่ะ และอาจจะมีแสงแดดในช่วง เจ็ดถึงแปด โมงค่ะ ในตำแหน่งของที่วางนะคะ แนะนำให้สังเกตการตอบสนองว่ามีใบไหม้ไหม ต้นโค้งหาแสงหรือเปล่าค่ะ เพื่อหาตำแหน่งแสงแดดที่เหมาะสมค่ะ หลังจากนั้นเอาวางในถาดที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็รดน้ำค่ะให้ชุ่ม โดยขั้นตอนที่รดน้ำนี่นะคะ พายก็จะทำการล้างใบเข้าไปด้วยเลยค่ะ เพราะว่าจะมีฝุ่นผงตอนที่เราเปลี่ยนกระถางค่ะ จะเห็นว่ามีน้ำค้างอยู่ในถาดรองนะคะ โดยที่ว่าเราได้รองถาดไว้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ตรงก้นของกระถางเนี่ยสัมผัสน้ำได้น้อยลงค่ะ ลดปัญหารากเน่าค่ะ หลังจากเปลี่ยนกระถางไปแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เอ่อ หลังจากเราเปลี่ยนกระถางไปนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีหลอดใบออกมาใหม่ สัปดาห์ละหนึ่งหลอดค่ะ ต้นนี้นะคะ พายเปลี่ยนไปแล้วประมาณห้าสัปดาห์ค่ะ ประมาณเดือนนิดๆค่ะ ก็จะมีใบเพิ่มมาอีกประมาณห้าใบค่ะ โดยที่ลักษณะใบก็อาจจะเริ่มมีการกัดสีแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องคอยดูแลก็คือจะมีปัญหาพวกหนอนค่ะ มากินใบนะคะ เราต้องคอยจับออกค่ะ แล้วก็นี่ทรงต้นนะคะ จะเห็นว่าไม่ได้ตั้งตรงค่ะ แสดงว่าแสงที่ได้ตอนนี้ไม่ดีพอค่ะ เราก็ต้องย้ายแสงไปหาที่ที่ได้แสงปริมาณพอเหมาะ เพื่อให้ต้นของเขาตั้งตรงดีค่ะ มาดูในส่วนของรากนะคะ จะมีรากออกมาทะลุที่ก้นกระถางแล้วค่ะ ตอนนี้พายก็จะเอาถ่านที่รองไว้ออกได้ค่ะ พายจะรดน้ำประมาณ สองถึงสาม วันครั้งค่ะ เพราะว่าดินเราระบายน้ำได้ดีก็จะแห้งได้ไวเหมือนกันค่ะ หลังจากย้ายที่นะคะ เพียงหนึ่งสัปดาห์ลำต้นเขาก็จะตั้งตรงแบบนี้เลยค่ะ แสดงว่าตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการเติบโตมีปริมาณแสงที่พอเหมาะค่ะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่เราสามารถตั้งยาวๆไปได้ค่ะ แต่ก็ต้องคอยมาดูสังเกตเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ ถือเป็นสูตรดินปลูกอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่พายอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเราเอาไปเปลี่ยนดูเลยค่ะ เพราะนอกจากจะระบายน้ำได้ดีแล้วก็ยังมีความอุ้มน้ำด้วย แล้วก็ช่วยกัดสีใบได้ดีค่ะ พิสูจน์ได้ด้วยการแตกหลอดใบตลอดค่ะ สัปดาห์ละหนึ่งหลอดทุกสัปดาห์เลยค่ะ นี่หลอดใบมาใหม่อีกแล้วค่ะ หลายๆคนก็อาจจะถามอีกนะคะ แล้วเมื่อไหร่เราจะย้ายไปกระถางที่ใหญ่กว่านี้อีก ส่วนตัวพายจะดูว่ามีรากออกมาทะลุตรงก้นกระถางแล้วนะคะ แล้วก็จะดูว่ามีรากแน่นตรงบริเวณกระถางด้านข้างเนี่ย พายก็ถึงจะทำการย้ายค่ะ เมื่อกี้ลืมให้ดูค่ะว่าตำแหน่งที่เราวางกระถางเนี่ยมันอยู่ตรงไหนด้านข้างนะคะที่ได้รับแสงมากกว่าเดิมหน่อย
ก็จะเป็นด้าน
แต่ว่าพายจะมีการกางสแลนไว้นะคะ ซึ่งจะได้รับแสงประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรปรุงดินนะคะ ที่พายมานำเสนอให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูค่ะ สำหรับใครมีคำแนะนำหรือมีสูตรใหม่ๆ แนะนำก็อยากจะให้แปะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะพาไปปลูกต้นอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ